สงกรานต์จ้าเพื่อนๆมื้อนี้วันอาทิตย์เด้อจ้า วันอาทิตย์วันที่สิบสี่มาสรงน้ำพระนำกันเด้อจ้า มีโอกาสมีบุญหลายหลายได้มาสรงพระ สรงน้ำพระสงกรานต์มาเที่ยวประเทศสเปนก็ได้สรงน้ำพระเด้อจ้า <laughs> มาจ้า สาธุ สาธุสาธุ สาธุเด้อ สาธุสาธุสาธุ สาธุสงน้ำพระ สาธุขอให้พระสงฆ์ได้เงินได้ทอง ได้สามได้สนะเด้อได้เงินได้ทอง สาธุ สรงน้ำ แล้ว เดี๋ยวอีกตอนบ่ายๆก็สิมาสรงอีก โอเคเด้อจ้า สวัสดีจ้า สุขสันต์วันสงกรานต์จ้า